และตอนนี้เราก็จะไปซื้อปลาหมึกกับกุ้งกับซื้อผักเมื่อเห็ดหมูกระทะมื้อแลง ไปเบิ่งว่าเราจะได้หยังแหน่
นี่จ้า จ้าใส่ของคุณเอาปลาหมึกน้ำ
อันนี้100เดียวพอดีค่ะ
จ้า
ตุ๊กตุ๊กนี่อย่างไรเลี้ยงตุ๊ก
น่ามันเป็นจังซี่วะแม่นบ่ จะเอาเนาะเอานั่นดีกว่าบ่
เอานี่ดีกว่า เอาตัวนี้ดีกว่า
เดี๋ยวหวานหูจิ้มกับ
จ้า
ใส่กระเป๋า
เอาเส้นน้ำ ไอ้ดาแล้วจ้าแล้วจะไปพาไปซื้อน้ำจิ้มบ่หรือว่าจะจังได
เราไปซื้อสายสากอันเนี้ย
เอาเส้นเจ้าหรือปวด
วุ้นเส้นจ้า เอาห่อหนึ่ง
เอานี่แม่แอกบาทก่อน
เอาสินให้
110 บาท
เป็น200 210 บาท
ใจแล้วจ้า
จ้าเป็น225จ้า
ของยายเท่าไหร่
ตอนนี้เราก็ได้กุ้งกับปลาหมึกมาแล้วกับเส้นร้อนเดี๋ยวเราจะไปซื้อผักกัน อยู่พุ่น ทางนั้น เดี๋ยวไปซื้อผัก เราจะไปซื้อผัก
มาเลยจ้า
อะไรจ้า อันนี้ค่ะ
อันนี้ขายจังไหน
เอาเท่าไหร่คะ10 20ก็ได้
เอา10 บาท
ใจด้วยนะ
เป็น105 บาทค่ะ
อาจ่ายวะ เอาเนื้อหมูปะ
เอา
เดี๋ยว จะเดินเลย ที่เราจะไปซื้อเนื้อหมู
ยายไม่มีตลาดลาวมั้งเหรอ
อะไรคะลูก
มาหา
ขาย ผู้ใดขายน่ะ
เอาแบบไหนอะ
เอาอะไรลูก
โลเท่าไหร่จ้า
140 บาทลูก
เอาแบบไหน
เอาอัน ราคาเดียวกันเบิดบ่จ้า เอาผสมกันได้ปะจ้าเอาสาม
ลูกจะไปเฮ็ดหยังสามสั้น
เอา สามจานจาก2 ขีดเอาอันนี้เป็นให้มันเป็นโลนึง
เอาสามสั้นไปเฮ็ดหยัง
หมูกระทะจ้ะ
ทำไปยองกระทะอะไรอย่างเสียบ่น้ำเป็นเทน้ำมันบ่หรือจะไปหั่นใส่
เอาไปกินน้ำจ้ะ
มันต้องออกเป็นเส้นอะเส้นนี้เนาะ
จ้ะ
เอาเนื้อใส่ให้เป็นโลนึงมันบ่ลูก
จ้า
เอาติดมันจากน้อยบ่
จ้าติดมันจากหน่อยจะไปเฮ็ดหมูกระทะ
150 บาทนะคะ154 บาท150 บาทลูกขีดนึง
จ้า
สแกนจ่ายบ่ยังไง
ขายดีป่ะจ้า
เรื่อยๆนะลูก ไม่หรอก
จ้า
150
ค่ะป้า
จ้ะขอบคุณมากไปจ้า